เลิศ ลม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพบกับเจเจคนสวยคนเด่นคนดีคนดังคนเดิมอีกแล้วกับช่องฉุยฉายสายป่านโอ้ my god เริ่มต้นเดือนใหม่กับส่งท้ายปีแบบปังๆคุณผู้ชมค่ะมาหาเงินกันไปเที่ยวปีใหม่กันดีกว่าค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะ มาเลยคุณผู้ชมค่ะขอเล่นเลยนะคะกับ แม่เสือสาวถ้ำป่ายั่วใจของเจเจอีกแล้ว โอ้ my goodness คุณผู้ชมค่ะวันนี้มีทุน สามหมื่น บาทวันนี้มีทุน สามหมื่น บาทนะคะเล่นแบบปังๆไปเลยกด auto ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะห้าสิบทีแบบเวอร์นะคะ bet ละหนึ่งร้อยบาทยั่วเลยขอไม่ซื้อ free spin ขอไม่ซื้อ free spin แล้วขอปัดหนักจัดเต็มนะคะเออ feel จะหนักจัดเต็มไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะกับ bet ละหนึ่งร้อยยั่วๆเออว่าไง bet ละหนึ่งร้อยว่าไงคุณผู้ชมว่าไงล่ะเออยังไงเล่าเซ เออยังไง scatter เยอะมากแต่ไม่เข้าให้เจเจเลยงงนะคะอันนี้ เออ ยังไงหนึ่งร้อย อยากได้แบบหลายๆหลายๆต่ออุ้ย scatter หรือเปล่า ปังมากพี่สาว โอเวอร์นะ scatter เอ้าเอาต้องสี่ตัวเหรอ โอ้โอ้ยังไง ยังเอ้า เออหลอกกูเก่งเก่งอีดอก อะ scatter มาไม่มามาไม่มาเอา เอออะไรทำไม scatter ไม่มาเลยอ่ะคุณผู้ชมว่าไง งงมันต้องมาแล้วหรือเปล่าคะตอนเนี้ย อุ้ยเสียดายว่าไอ วายเมื่อกี้มากคุณผู้ชม ยังไง scatter เข้ายัง จะเข้าหรือยัง อุ้ยเมื่อกี้สเกตเมื่อกี้ scatter เยอะมากคุณผู้ชมค่ะโอ้ my god เอออ่ะ อ่ะ ยังไง ยังไง ห้าสิบที่ผ่านไปคุณผู้ชมค่ะขออีกห้าสิบยั่วๆเลยนะคะ ยั่วๆเลยนะคะวันนี้ขอยั่วๆเลยนะคะ เออขอยั่วๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โหให้ทีละห้าบาท bet ละร้อยให้ทีละห้าบาทเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง เออนะคะคุณผู้ชม อืมเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้เยอะมากแต่ไม่มีตัวให้เชื่อม เออ เออยังไง เฮ้ยเมื่อกี้ตัวม่วงเยอะมากไม่ได้หรอ อะไรอ่ะงงมากพี่สาว โอ้ scatter มา scatter มา มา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 ไม่มาอีดอก เออว่าไปนะคะว่าไปนะคะ ถามจริงให้ bet ละให้ bet ละร้อยแต่ให้ยี่สิบบาทให้มาได้ไง ขอถามตรงนี้ว่าให้มาได้ยังไงนะคะ ให้มาได้ยังไง เออ <coughs> มาค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกแปดสิบทีไปเลยวู้ว้าว มาไหมมาไหม มาไหมเลิศ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ scatter ที่เจเจรอคอยมาแล้วค่ะ แต่ แต่ <laughs> แต่ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด แกล้งเจเจไม่ไหวอีดอก อืม เศร้า นะคะ โซเศร้า นะคะ โซเศร้านะคะคุณผู้ชมค่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไง ยังไง โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เงียบใจ เงียบใจอีดอกเงียบใจ เออเป็นบ้าเป็นบอนะคะคุณผู้ชมค่ะ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทสำหรับรอบแรก เออขอไปต่อขอไปต่อเลยว้าว ยังไง มาอีกไหม ขอ scatter อีกรอบนึงเถอะ จะกลับละ จะกลับแล้วจะเลิกละ อีดอก noisy มากนะคะสำหรับวันนี้เจเจอะ ขอให้ได้กำไรนิดๆหน่อยๆพอแล้วนะแม่นะ เออ ให้หนูหน่อยนะ ถือว่า ลูกสาวขอนะคะ เออ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ อุ้ย scatter อุ้ย scatter เยอะไม่ไหว มาเถอะ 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 scatter มาเถอะ อุ้ย มาเลย scatter มาเลย พูดปุ๊บมาปั๊บ อีดอกงง มา สิบทีนี้ขอแบบปังที่สุดในชีวิต อืมงง อ่ะ มาเลยค่ะ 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 อู้ว้าวพันสี่ร้อยสี่สิบมาแล้ว อู้ โอ้ กูดพันหกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เฮ้ย พันแปดมาแล้วพี่สาว พันแปดมาแล้วพี่สาว ยังไง ยังไงมาอีก ว้า เออหนึ่งพันแปดร้อยบาทมาแล้วค่ะ มาแล้วอู้มา เลิศ อือหือ อือหือ เวอร์มาก big win นะคะ big win mega win เลย mega win เลย mega win เลย เก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท โอ้โห อีดอกเม็ดสุดท้ายมาแล้ว โอเค คุณผู้ชม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบ บาท คุ้มกับที่รอคอยไหม คุ้มกับที่รอคอยไหม คุณผู้ชมค่ะ เอาเป็นว่าเจเจขอ พักแค่นี้นะคะ ขอเอากำไรอันน้อยที่ของเจเจเนี่ย ไป เอ่อ ไปช้อปปิ้งให้มีความสุขในช่วงต้นเดือนต้อนรับคริสต์มาสนะคะคุณผู้ชมค่ะ ต้อนรับสิ้นปีอากาศหนาวๆช่วงนี้อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะ pg Slot Wallet pg Slot แตกง่ายง่ายคุณผู้ชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแบบว่าปังๆ เริ่มต้นเดือนธันวาคมอย่างแน่นอนคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้เจเจขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ